สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับในส่วน ของวิชาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ของศิลปะนะครับในส่วนของวิชา ดนตรีนะครับหน่วยการเรียนรู้เรื่อง แหล่งกำเนิดและคุณสมบัติของเสียงนะครับ นะครับมาตรฐานตัวชี้วัดที่ ส สองจุดหนึ่ง นะครับ จำแนกแหล่งกำเนิดเสียงที่ได้ยินนะครับแล้วก็ จำแนกคุณสมบัติของเสียงสูงเสียงต่ำดังเบา นะครับสั้น ของเสียงดนตรีนะครับ สาระสำคัญเลยนะครับก็คือเสียงมีแหล่งกำเนิดจากสิ่งต่างๆรวมไปถึงเสียงของมนุษย์หรือเสียงของเครื่องดนตรีที่ มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ครับเด็กๆครับ คุณครูก็จะมี เครื่องดนตรีมาให้เรียนดูทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเพื่อ ให้นักเรียนจำแนกแยกความแตกต่างนะครับว่า เสียงที่เกิดขึ้นในแต่ละอย่างเนี่ย มี ความแตกต่างกันยังไงนะครับเกิดแหล่งกำเนิดเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็ เครื่องดนตรีที่มาสี่ชิ้นนี้เรียกว่าอะไรบ้างนะครับชิ้นแรกครับ เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ คุณครูก็ นำให้ดูเป็นชิ้นแรกครับเป็นกีตาร์โปร่งนะครับกีตาร์จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับอันนี้เป็นกีตาร์โปร่งก่อนนะครับ นักเรียนลองฟังเสียงดูนะครับว่า แตกต่างมีเสียงยังไงนะครับกีตาร์โปร่งเกิดจากการดีดนะครับ นะครับอันนี้คือเสียงของกีตาร์โปร่งนะครับเป็นชิ้นแรกที่ครูแนะนำมาให้เรียนดูนะครับ ครับแล้วก็สำหรับชิ้นต่อไปนะครับ เป็นขลุ่ยเรคอร์เดอร์นะครับต้องเรียนลองฟังเสียงดูว่า เสียงของขลุ่ยเรคอร์เดอร์ นะครับ เป็นเสียงยังไงนะครับ นะครับอันนี้คือเสียงของขลุ่ยเรคอร์เดอร์นะครับ เป็นขลุ่ยสากลนะครับอ่ะเครื่องตีชิ้นที่สามครับ อันนี้เป็นขลุ่ยไทยนะครับหรือเราเรียกอย่างว่าขลุ่ยเพียงออนะครับอันนี้ลองฟังเสียงดูนะครับ นักเรียนฟังเสียงไปสองอย่างแล้วนะครับเสียงกีตาร์โปร่งแล้วก็เสียงของขลุ่ยเรคอร์เดอร์ขลุ่ยสากลนะครับอันนี้เป็นขลุ่ย เพียงออขลุ่ยไทยนะครับฟังเสียงนะครับนักเรียนจะได้ สรุปให้คุณฟังได้ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ นะครับอันนี้คือ ขลุ่ยไทยหรือขลุ่ยเพียงออนะครับ ต่อไปครับเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งนะครับที่ เราเรียกว่าฉิ่งนะครับ นะครับนี่คือฉิ่งนะครับเป็นเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทยนะครับอ่ะ ฉิ่งมีสองเสียงครับคือฉิ่งกับฉับนะครับฉิ่งก็ นะครับอันนี้คือฉิ่งนะครับ ทีนี้ครับนักเรียนครับเครื่องดนตรีทั้งสี่อย่างที่ครูให้นักเรียนดูมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งกีตาร์โปร่งนะครับสอง ขลุ่ย เรคคอร์เดอร์ขลุ่ยเรือขลุ่ยสากลนะครับแล้วก็ สามนะครับขลุ่ยเพียงออเป็นขลุ่ยไทยนะครับ และเครื่องดนตรีที่สี่คือเครื่องฉิ่งนะครับ ทีนี้นะครับ แหล่งกำเนิดเสียงแต่ละอย่างก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นกีตาร์ กำเนิดเสียงด้วยการดีดนะครับขลุ่ยก็ด้วยการเป่าฉิ่งก็ด้วยการ ตีลงไปนะครับทีนี้ครับ เรามาเข้าสู่ใบงานนะครับใบงานครูจะให้นักเรียนทำก็คือ ให้เรียนอธิบายว่าเครื่องดนตรีที่นักเรียนเห็นพบเห็นเมื่อกี้เนี่ยสี่อย่างเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับถ้านักเรียนดูคลิปนักเรียนจะทำตอบถูกนะครับสองครับ เครื่องดนตรีทั้งสี่อย่างเนี่ย มีแหล่งกำเนิดเสียงและให้เสียงที่แตกต่างกันยังไงนะครับในหัวข้อของ แหล่งกำเนิดเสียงและคุณสมบัติของเสียงนะครับ มี ใบงานให้เรียนทำสองข้อด้วยกันนะครับนักเรียนก็ลองทำเอามาส่งคุณครูนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูต้อง ขออนุญาต จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ